หากมีบุคคลหนึ่งเนี่ย มาพูดบนกับเรา มีความรู้สึก นะว่าเขามีความเสียใจ ในอดีตที่ผ่านมาและในปัจจุบัน นะ แต่เวลาเขาพูดเสียใจต่อการตออัตที่เขาขาดไป ขณะเดียวกันเขาก็ไม่ได้ลุกขึ้นมากระทำ ในการตออัตนั้น แสดงว่าคนนี้เนี่ย เป็นบุคคลที่เสียใจหลอกๆเสียใจแบบโกหก ไม่ได้มีความจริงใจในการเสียใจอย่างแท้จริง เพราะฉะนั้น การเตาบัตต่ออัลลอฮฺตะอาลาเนี่ยรุกลใหญ่คืออะไร อันนะดะมุ ความโศกเศร้าเสียใจเป็นรุกลที่ใหญ่สุดคนเราถ้าเกิดเสียใจจริงๆเขาก็จะละเลิกจากบาปนั้น และเขาก็จะไม่หวนกลับไปทำอีก แต่ถ้าหากว่าสัญญากับอัลลอฮ์ ว่าฉันจะละเลิกจากบาปนั้น และไม่หวนกลับไปทำอีกแต่ไม่ได้มีความโศกเศร้าเสียใจแบบจริงๆไม่นานก็กลับไปทำอีก ไม่นานก็กลับไปทำอีก นะ ถ้าเศร้าจริงๆความโศกเศร้าเสียใจนั้นก็จะ ผลักดันให้เขาเนี่ยกระทำความดี ยับยั้งเขาจากการทำความชั่วละเลิกจากการทำความชั่วนั่นคือความโศกเศร้าที่มีความจริงใจ